สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับใน Ton Prakan กับสไตล์แว่นกลับ หลายท่านอาจจะถามอาจจะตั้งข้อสังเกตต่างๆมากมายช่างมันเถอะครับเรื่องไร้สาระ ผมพาคุณผู้ชมมารับ ชมรับรู้สาระกันที่ สัปดาห์นี้ครับพามาอยู่ที่ชุมชน เคหะเมืองใหม่บางพลีในชุมชน สี่สิบ ตารางวาสายบีชุมชนแห่งนี้เขามีการบริหารจัดการพื้นที่ว่างเปล่าพื้นที่รกร้างโดยการจะทำพืชแปลงผัก สวนครัวผมส่วนรายละเอียด ข้างในจะเป็นยังไงที่นี่เขาปลูกอะไรบ้าง หลักการแนวคิดต่างๆทำไมถึงริเริ่มเข้ามาทำโครงการ แปลงผักพืชผักสวนครัวแห่งนี้ ตามผมไปพูดร่วมพูดคุยกับ ผู้ที่ดูแลแปลงผักแห่งนี้รวมถึง ผู้บริหารของเทศบาลที่ มีแนวคิดในเรื่องนี้ครับตามผมด้านในครับครับแล้วตอนนี้ผมยืนอยู่กับป้าหญิง และ ป้าป้าป้าลืมลืมเลยอาม่าอาม่าพิกุลครับซึ่งเป็นกรรมการชุมชน
อาม่าอาม่าพิกุล
สี่สิบ ตารางวาสายบีครับแล้วก็เป็นผู้ที่ดูแล แปลงผักแห่งนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยรวมถึงจะพาเข้าพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในว่ามีผักอะไรบ้าง แล้วก็เขาบริหารจัดการที่แห่งนี้ยังไง ก่อนอื่นต้องสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาม่าครับ ป้าถามนิดนึงเดิมทีที่ตรงนี้เป็นเป็นอะไร
อ๋อเดิมที่เดิมที่นี่จะเป็นที่ว่างๆของการเคหะเดิมนะคะที่ว่ารกร้างที่มีแต่ขยะ
ครับ
แล้วตอนนี้พวกเราเนี่ยคณะกรรมการชุมชนเนี่ยในเมื่อเราดูแลตรงนี้เขาแต่งตั้งให้เราเป็นคณะกรรมการเราก็เลยก็ว่า น่าจะจัดสถานที่พักผ่อน
ครับ
เพื่อคนในชุมชนจะได้มีมี
สถานที่ออกกำลังกายมีสถานที่พักผ่อน
มีเวลาเออมีสถานที่ออกกำลังกายได้พักผ่อนตอนเย็นๆวันหยุดวันอะไรเด็กเล็กผู้เฒ่าผู้แก่
ครับ
ก็เลย ต่อต่อมาก็เลยมาคิดกันว่าเออน่าจะปลูกผักไว้กินกันบ้างพืชพืชผักสวนครัวเนาะ
ครับ
เหลือกินก็อาจจะได้ขายขายหรือไม่ได้ขายไม่เป็นไรแต่ทำว่าเออทุกคนนี่ก็มาช่วยกันปลูกแบ่งปันกันกินคนละแปลงละแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบ่งกันคนละล็อกละล็อก
ได้แบ่งบังได้กินครับ อืม
แล้วพอตอนหลังตรงนี้จะเป็นท่อน้ำนะในสวนครัวเนี่ยเอาตรงนี้เอ๊มีที่พอที่ว่าเราจะสามารถปลูกปลูกสมุนไพรได้
ครับ
แล้วก็มันมีแผ่นของเขาแต่เราก็เอาหินมากั้นเพื่อว่าไม่ให้ขยะอะไรลงแล้วเราไม่ไปยุ่งท่อของเขาเขาจะมาเปิดเมื่อไหร่ก็ได้ข้างๆเราก็เลยปลูกเป็นพืชผักสมุนไพรทางด้านนู้นก็เลยเป็นสวนครัวอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
เรียกว่าพร้อมเลย
พร้อมเลยคือว่าตรงนี้ไม่ใช่
ครับเดี๋ยวให้ป้าพาเข้าไปดูข้างในว่าอันนี้คือเนี่ยครับอันนี้คือผักเอ่อแปลง
เอาเชิญเลยครับไปดู ผัก
ของสมุนไพร
สมุนไพร
ครับ
สมุนไพรด้านนู้นก็เป็นสวนครัวไป
นี่ครับคุณผู้ชมข้างในก็
อันนี้
โหอันนี้คือมะกรูด
อันนี้มะกรูดค่ะ
มะกรูด
อ่าอัน กรูดพริก
นี่มีพริก
ต้นกล้วย ฟ้าทลายโจร
เยอะมากครับคุณผู้ชมเข้ามาล่มมาก
อ่า
อันนี้คือฟ้าทลายโจร
ฟ้าทลายโจร
อันนี้เฉาเหวย
นี่ครับเป็นหนึ่งใน
อันนี้
เบเฉาเหวย
เหวิงเฉาเหวยเหวิงเฉาเหวย
คืออะไรอะครับ
เป็นสมุนไพรของ
เป็นสมุนไพรกินแก้พวกเบาหวานความดันอะไรพวกเนี้ย
อ่ะจริงดิ
อันอ่านี่นี่
เออ
ผม
เทศบาลสนับสนุนนะตอนนั้นเทศบาลพา
อ๋อแล้วไปเอาพันธุ์มาจากไหนอะครับ
ไปซื้อที่สวนจตุจักร
นี่ก็
กองศึกษาพาไปซื้อตอนนั้น
อันนี้อะไรอะถ้ามองเผินๆเหมือนเม็ดกาแฟเลย
ไอ้นี่เขาเรียกไอ้ลีดากาสา
คืออะไรอะครับ
ก็
ก็เป็น
มัน
สมุนไพรเหมือนกัน
สมุนไพรเหมือนกัน
มันกินได้เลยใช่ไหม
ไม่รู้กินได้กินไม่ได้ก็
ก็ส่วนมาก
ไม่ไม่กล้ากินครับอาจอาจจะกินได้แต่ว่า
ไม่ถ้า แต่มันเป็นสมุนไพร
สมุนไพร
เขาก็ต้องเอาไปต้มไปแก้ร้อนในแก้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
สรรพคุณคืออะไรอะครับ อ๋อ เจ๋งอะคุณผู้ชม
น่ะ
จริงๆเดี๋ยวด้านใน
ด้านในไพร
เดี๋ยวเราเนี่ยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาเข้ามาดูด้านในเรื่อยๆก็จะมีสมุนไพรด้านในอันนี้คือไผ่
ไผ่
ไผ่ ไผ่ทั่วไปใช่ไหม
ถ้าต้นใหญ่นั่นก็ต้นมะรุม
อันนี้คือมะรุมใช่ไหมครับ
อ่ะต้นนู้นมะรุมอัน
ไม่ใช่มันรุมต้นใหญ่นู่น
อุ้ยไม่ใช่ผิดต้นคุณผู้ชมนู่นนู่นนู่นมะรุม
ต้น ต้นนี้ต้นนี้มะรุมอ่าและอันนู้นก็ไอ้
ต้นนี้เถาวังเปียง
มะยยานางเถายานางที่เขาไปทำ
ต้นนี้ต้นนี้ต้นที่เถาเถาเนี่ยเถา
นี่ถามว่าเปียงเขาบอกเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่เขา
เอ่อเถาวัลย์เปียง
เออนั่นแหละ
เรียกบำรุงร่างกายใช่ไหมครับ
เออเถาวัง
เถาวัลย์เปียง
ถาวันเปียงที่หลายหลายท่าน คุณผู้ชมอาจจะเคยแบบไปดองเหล้าดองยาอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่รู้เขาบอกนั่นนะแต่
อันนี้ก็หญ้าไผ่น้ำ อันนี้กินโรคแก้โรคไตต้องต้มต้มน้ำ
เนี่ยอันนี้คืออะไรใช่ใช่สมุนไพรเหรอใช่ไหม
อันนี้ก็เป็นอยู่ในขั้นสมุนไพรที่ที่เวลาเขาไปตั้งหลังทีวีแล้วมันจะดูดสารพิษอ่ะ
อันนี้ของเล่ของโลเล่
อ๋อกองเหมือนกับกองอากาศประมาณนี้เหรอครับ
เออ มันเป็นประเภทแบบอะไรเขาเรียกอะไรเหมือนหางจระเข้ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่
อืม
มันเป็นเป็น
เหมือนว่านอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเป็น
เอาเอาไว้
ใช่ไหม
เป็นพืชสมุนไพร
แบบเอาไว้ในเอาไว้ตั้งไว้ในห้องให้มันเก็บไว้ไม่
ตั้งในห้องที่ว่าดูด
เพื่อ
ต้อง
ดูดสารสารพิษ
ไม่ต้องเจอไอ้นั่นแหละ
เพื่อเพื่อซับอากาศให้เหมือนกับตัวกรองอากาศผมว่า
อ่า อันนี้ก็
สวนแห่งเนี้ยน่าจะเกินร้อยแปดชนิด
ร้อย ร้อยร้อยกว่า
ถ้าถ้าดูจากพื้นที่แล้วน่าจะเกินคุณผู้ชม
มากกว่าที่เราไปดูดูเยอะอีก
จริงๆเล็กๆน้อยๆพื้นที่ที่แบบว่างเขาเสียบเขาแซมหมด
เยอะเยอะเยอะ อันนี้อะไรนะนี่
ครับ
ย่านาง ที่เขาไปต้มเปิดหน่อไม้อ่ะต้มปลาร้าอะไรเนี่ย
โอ้ย แกงเปิดหน่อไม้สมัยก่อนนะใบ
อ่า
เนี่ยมันไปถึงนู่นเลยเนี่ย
ยะนาง
ใบย่านาง
เอ อ
แต่นี้ก็เสลดพังพรอันนี้ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียอันนี้ตัวเมีย
มันมีตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าตัวผู้มันจะมี
ดูเป็นไหมครับว่าตัวผู้ตัวเมียดูกันยังไง
มีหนามก็ไม่มีหนาม
ดูกัน
คือเขาบอกว่าเสลดพังพรเวลาดูคือถ้าไม่มีหนามคือตัวเมีย
อันนี้ไม่มีหนาม
เออถ้ามีหนังก็ตัว
นู่น ตัวนู้นจะมี
แต่ถ้ามีหนามคือตัวผู้แบบนี้
เนี่ย
นี่นี่แบบนี้มีหนาม
ใช่
แล้วเจ็บนะไม่ไม่ใช่ไม่เจ็บแหลมด้วยผมผมโดนบ่อย
เจ็บสิ
เออ
ตะไคร้หอม กลิ่นเดียวกว่าที่เขาไปทำ
ทำ
ยาไล่ยุง
มีนักเรียนมาดูที่โรงเรียนเขาก็มีมาดู
ยาพ่นยุง ใช่เลยเนี่ย
อนุบาลก็
แต่ผมว่า
อันนี้เราเอา
ชุมชนแห่งนี้คุณผู้ชมเขาบริหารจัดการชุมชนได้เยี่ยมมาก
เอาเนื้อที่
ต้องบอกว่าเนื้อที่ที่เขา
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลย
ใช่คือทุก ทุกตารางนิ้วของของ
ทุกตารางนิ้ว
ของของแปลงแห่งนี้ เนี่ยคุณผู้ชมด้านหน้าผมเดี๋ยวอาจให้ตากล้องแพนมา
ควร อ่าลองดู
ด้านหน้าจะเป็นแปลงผัก
แปลงผัก
สวนครัว
อ่า
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เน้นเลยคือไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมียืนยัน
ไม่ใช้ไม่ใช้
ก็คุณผู้ชมอาจจะเห็น กองมูลของงัวเกิดหรือเรียกภาษาชาวบ้านก็คือขี้งัวนั่นแหละ แล้วก็เป็นน้ำหมัก
ใช่น้ำหมัก
ที่เอามาลด
ที่ทำเอง
น้ำหมักที่หมักจาก พืชผักต่างๆเอามาลดแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า แมลงไม่มีอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากสมุนไพรที่ มีกลิ่นฉุนด้วยที่ที่ปลูกอยู่ในนี้ก็เลยทำให้แมลงไม่มีอันนี้คือกะเพราบ้าน
กะเพราบ้านไม่ใช่กะเพรา
มันจะต่างจากกะเพราตลาด
เกษตรมันมีเกษตรใบใหญ่ๆอันนี้มันธรรมชาติกินแล้วมันจะหอม
กะเพราเกษตรใช่ถ้าเป็นกะเพราใบใหญ่จะไม่ค่อยหอม ใช่แต่อันนี้หอมมากถ้าคุณผู้ชมสังเกตว่า
เนี่ยเสียดายเนาะน่าจะไปปลูก
กะเพราบ้านจะหอม คุณผู้ชม ขนาดโอ่งอ่ะโอ่งที่ใส่น้ำแบบคือโอ่งมันอาจจะรั่ว เขายังเอามาปลูกมะละกอ
ก็ ก็ปลูกได้ปลูกผักอื่นก็ได้
โอ้โห หลายท่านอ่ะ ใส่น้ำโอ่งรั่วทำอะไรไม่ได้ก็ทุบทิ้งโยนทิ้งแตกไป
โอ่งลวก ใช่กำมังแตกๆอะไรก็ใส่ได้
แต่นี่ไม่ใช่
เก็บนี่ไงต้นเนี่ยเห็นไหมที่ที่ว่าเยอะๆ
อันนี้ อ๋อนี่ครับ
ไอ้หญ้าไผ่น้ำ
หญ้าไผ่น้ำที่บอกว่าโลสองสามร้อย
อู้ตอนนี้
ตอนนี้แพงอย่างนี้อย่างนี้ถ้าคน หรือชุมชนอื่นๆโรงเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยถ้าอยากจะเข้ามาศึกษาดูงานมา
มาได้ติดต่อมาได้
มาได้แล้วคุณผู้ชมยังมีที่ผมบอกเมื่อกี้ครับ
เดี๋ยวจะทำ ทำประวัติ
ยังมีเนี่ยครับด้านข้างก็คือ
อันนี้ อันนี้
แปลงผักที่ป้าบอกว่าแบ่งกันเป็นล็อกๆเป็นการรวมตัวกันของคนในชุมใครอยากปลูกผัก
เป็นการรวมตัว รวมตัวกัน เป็นเกษตรสายใย
ก็ มามาร่วมกัน
ครอบครัว อัน
ส่วนรายได้ผลผลิตก็แบ่งกันกิน
อันนี้ก็เป็นอันนี้ล็อกนี้นะก็จะเป็นเจ้าของหนึ่งรั้วกั้นนี่คือ ของใครของ
เจ้าหนึ่ง
ของใครของมันครับ
มัน นู่นประตูก็เข้าทางนู้นกลัวเดี๋ยว
แบ่งกันเลย
อ่าไม่ใช่ว่ากลัวขโมยกินตรงนะเพราะว่าหมามันจะเข้าหรืออีกอย่างหนึ่ง
อ๋อครับ อีกหนึ่งอย่างนี่ครับคุณผู้ชม
จากจักรยาน
นิดหนึ่งจักรยานที่ผมบอกครับว่า
อันนี้ก็ของป้าติ๋ม
จริงๆผมเนี่ยผมผมอยากสนับสนุนให้กับชุมชนต่างๆ ที่มีแปลงผักหรือแม้กระทั่งครัวเรือนถ้าอยู่ใกล้แหล่งน้ำเนี่ยจักรยานอย่างเงี้ยลงทุน
สนับสนุนเคเบิลก็เอามาให้สักตัวหนึ่งสิ
นั่นไงนั่นไงครับผู้ผู้บริหารชุมชนขอขอจักรยานหนึ่งตัว
บอกเขาเลย
นี่ครับ
นี่ไงเพราะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยยังวางได้อีกสองตัวนะเอามาบริจาคสักตัวหนึ่งก็ได้
นะ ป้าบอกว่าผู้บริหารประการสนับสนุนเลยจักรยานหนึ่งตัว
จักรยานหนึ่งตัว แล้วตรงนี้เดี๋ยวจะทำถังไง
ประมาณเท่าไหร่อ่ะป้านี่
อันนี้พลังงานก็ให้มาไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
เขาให้ชุมชนมาหลายชุมชนอยู่ มีมีอยู่ต้นป้าเจือก็ตัวหนึ่งเนี่ย
ออกกำลังกายได้ด้วย ก็คือเป็นจักรยานที่
นั่นมัน
เดี๋ยวลอง
ใช้ปั่นปั๊มน้ำ
นั่นมันแล้ว จุ่มจุ่มลงไปลึกแล้ว
ดึงน้ำขึ้นมา
มัน
ไอ้นั่นน่ะ
เพื่อมาใช้กับแปลงผักต่างๆเหล่านี้แต่ป้าบอกว่า
ท่อมันโผล่
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยว
เหนื่อย ป้าบอกว่าไม่ได้เอาน้ำจากตรงนี้มาลดแปลงผักที่ที่เป็นพืชผักกิน
ตรงนี้มีห้องดักขยะ
คือลดแปลงผักที่แบบ
ไม้ดอกไม้ประดับ
ไม้ดอกไม้ประดับอะไรพวกนี้เห็นต้นไม้เยอะๆคืออะไรครับ
ต้นไม้ใหญ่ๆก็อันนี้ก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับไว้ที่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นของกินก็เอามาไว้ตรงนี้เป็นธนาคารต้นไม้กันแล้วกัน
ฮะ
คนธนาคารต้นไม้
นอกจากธนาคารขยะยังมีธนาคารต้นไม้อีก
ธนาคารต้นไม้คือที่ว่าธนาคารต้นไม้บางคนเนี่ยเขาว่าจะย้ายบ้านหรือเขาจะกลับบ้านนอกอะไรที่เขาปลูกไว้เนี่ยเขาไปทิ้งขยะป้าบอกไม่ต้องทิ้งเอามาฝากธนาคารไว้แต่อยากได้ก็มาเอาคืนได้นะ
ครับ อืม ครับ
แต่บอกว่าไม่ไม่เป็นไรเท่ากับฝากแต่จะให้เลยก็รับ
ครับ ครับคุณผู้ชมและ จุดสุดท้ายของเบรกแรกในรายการนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ย้อนหลังประมาณสักหนึ่งปี ผมเข้ามาทำข่าวในพื้นที่ชุมชนแห่งนี้ก็ยังถือว่ายังไม่เป็นสีเขียวยังไม่ร่มรื่นขนาดนี้ ปัญหาต่างๆทั้งขยะเอออะไรเออก็ยังเต็มไปหมดแต่พอมาด้วยกำลังของคนในชุมชน โดยการนำของป้าหญิงเองแล้วก็อาม่าเองรวมถึงคณะกรรมการชุมชนก็ผลักดันจนกลายเป็นพื้นที่ ขาวสะอาด ต้องบอกว่าปัจจุบันเป็นพื้นที่สีเขียว ทั้งที่โดยรอบ เต็มไปด้วยสิ่งปลูกสร้างต่างๆอาคารต่างๆประชากรแฝงมากมายแต่ก็ยังถือว่าพื้นที่แห่งนี้ยังมีปอดให้กับคนในชุมชนได้หายใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าที่แห่งนี้คือการทำธนาคารขยะนะครับด้านหลัง
ค่ะ
อันนี้เราบริหารจัดการยังไงครับ
อ๋ออันนี้ก็คือว่า เราจะ มีสมาชิกก่อน
ครับ
มีสมาชิกทั้งหมดสิบห้าคนก็คือจากการที่เราไปศึกษาดูงานที่ต่างจังหวัดเนาะไปดูหลายๆที่แล้วก็เราเนี่ยอยากจะรักษาสิ่งแวดล้อมคือว่าคนตอนวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย คนเป็นร้อยคนตอนนี้เราเห็นจากไอ้ขยะที่เขาทิ้งก็เป็นขวด
ก็คือน้ำดื่มน้ำอะไรที่เขากินทิ้ง
ที่เขากินแล้วก็ทิ้งเออทิ้งแล้วมันก็รก
ครับ
แก้วแก้วน้ำมั่งขวดน้ำเนี่ยเราเห็นว่าเออมันมีค่าเนาะไปเก็บมาทำเป็นธนาคารขยะเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเด็กๆด้วยมีรายได้แล้วก็ชุมชนก็สะอาดด้วยก็เลยทำช่อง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 เนี่ยเพื่อจะให้การคัดแยกขยะ
แยกคัดแยกครับ
แล้วเด็กๆที่เก็บมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เงินนะเก็บมาเนี่ยเขาได้เงินอย่างเขาเอามาใส่เนี่ยถ้าเป็นขวดเบียร์นะสองสองขวดบาทเนี่ยเด็กเขาจะบอกเลยว่าเขามาใส่กี่ขวดกี่ขวดแล้วก็จะลงบัญชีเขา
เราก็จดไว้ชื่อเขา
มันมีสมุดจนธนาคารขยะของเด็กคนนี้
ชื่อเขาว่าอาครับ
มีแล้วก็ถ้าของเป็นขวดอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเขาเก็บมาก็เป็นกิโลถุงหนึ่งบางทีเราเราก็ประมาณเอาเอาสิบบาทนะแล้วก็ลงเขาสิบบาท
ลงไว้
แต่ผู้ใหญ่ถ้าเขาเอามาเราก็ชั่งให้เขาเพราะว่าบางคนเขาก็จะเอาตังค์ไปเลยแต่ส่วนมากตรงนี้คนจะไม่เอาเงิน เอาเข้าบัญชีธนาคารขยะไว้
ครับ
แต่บางคนเขาก็จะแลกเป็นน้ำยาล้างจานไปน้ำหมักชีวภาพไป น้ำยาซักผ้าไปเพราะเราทำตรงนี้
ผมว่าดีนะธนาคารขยะมันเป็นการลดปริมาณขยะซึ่งปัจจุบันกำลังประสบปัญหามากไม่ใช่เฉพาะบ้านเราด้วยทั้งประเทศทั้งโลกเลยกำลังประสบปัญหาเรื่องขยะแต่ว่าการที่จะ ดึงเอาคนในชุมชนหันมาใส่ใจหันมาคัดแยก มาเข้ามามีส่วนร่วมในธนาคารขยะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ก็ทำทำให้ ขวดเนี่ยจะไม่มีเหลือเพราะเด็กๆ
เห็นไหมคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกว่าพื้นที่จะไม่มีขยะเลย ป้าบอกว่าใครเผลอเอา ถือน้ำมาขวดหนึ่งกินเสร็จ จะด้วยความมักง่ายจะจะลืมอะไรก็แล้วแต่ป้าเขาไปเก็บขวดนั้นมาเข้าธนาคารขยะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราเราไม่ไปเก็บใช่ไหมแต่เราก็จะบอกเขาว่าน้องถ้ากินเสร็จแล้วเอามาหย่อนนะก็เดี๋ยวนี้เขากินเสร็จเขาจะเอามาหย่อน
ครับ อ่า อ่าครับ ผมว่าคนเรามีมีมีความละอายใจแก่ตนเองอะ
จ้าเขาจะมาหย่อน
ถ้าเห็นแบบนี้แล้วไม่ทำก็ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเหมือนกัน
เราก็จะแยกให้เลยเนี่ยเราจะเขียนว่าชนิดใส
อืมครับก็คือคัดแยก
อันนี้จะเป็นขวดแก้วอันนี้พวกพวกขวดยาตัดผมหลอดโฟมอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่เห็นไหมเนี่ยแล้วเด็กเขาก็จะอ่านก่อน
นี่ แล้วเราไปขายยังไงปีหนึ่งหรือว่ายังไง
อ๋อเขาถ้ามันเต็มอ่ะเราก็ต้องขายเพราะมันเนี่ยเยอะๆมาเราก็ต้องขายได้แต่ถ้ายังใส่ได้นี่เพิ่งขายไปเมื่อสองวันนี้เมื่อวันที่สิบสองนี่เองเอ๊ะสิบสาม
เต็ม ครับ อืม เพิ่งเอาไปขาย
ขายได้พันหนึ่งทั้งหมด
โอ้เยอะนะครับ
ขายได้พันบาทแต่พันบาทนี้ป้าหญิงไม่ได้มาเข้ากระเป๋านะก็เอาเข้าบัญชีธนาคารจะมีเหรัญยิก
เยอะนะครับหนึ่งพันนี่เยอะนะครับ
แล้วก็เป็นค่าคนทำงานคนที่เข้ามาช่วยคัดเนี่ยก็
ครับ
คนละยี่สิบห้าบาทหมายถึงว่าชั่วโมงหนึ่งนะถ้าทำสองชั่วโมงเราก็ตีให้ไปห้าสิบบาทแต่มีเด็กมาด้วยเด็กถ้าคนไหนทำเก่งเราก็ตีให้เท่าผู้ใหญ่
เรื่องเรียกว่าเรื่องเงินทองผมว่ามันมันไม่ใช่สิ่งอะไรที่สำคัญสำหรับการทำผลประโยชน์ให้กับชุมชนสิ่งที่อยากบอกคุณผู้ชมว่าเนี่ยคือตัวอย่างคือชุมชนตัวอย่างที่
ไม่ใช่สำคัญ ใช่
หลายชุมชนสมควรที่จะเอาพื้นที่รกร้างเสียเวลาสักนิดหนึ่งยอมเสียแรงสักนิดหนึ่งหันมาช่วยกันแล้วท่านก็จะได้สิ่งตอบแทนก็คือธรรมชาติที่มันได้กลับคืนมาครับแล้ว สำหรับผมเองในนามของ Ton Prakan รวมถึงรายการล้อรั้วชุมชนก็ขอเป็นส่วนหนึ่ง เป็นกำลังใจให้กับป้าหญิงอาม่า รวมถึงกรรมการหรือคนที่มีส่วนร่วมในชุมชนแห่งนี้ทุกคนได้ขับเคลื่อนชุมชนแห่งนี้ให้กลายเป็นชุมชนสีเขียว ตลอดไป
ค่ะ
ครับเบรกหน้าตามต่อครับเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับตัวแทนของเทศบาลแล้วก็ไปนั่งพูดคุยกันว่าเขาเข้ามาสนับสนุนโครงการเรายังไงบ้าง อยากให้เห็นชุมชนเราเป็นยังไงตามต่อเบรกหน้าครับ
บริษัท One Point Service Center จำกัด ศูนย์จำหน่ายเครื่องปรับอากาศทุกยี่ห้อ พร้อมอะไหล่และโครงแอร์ โดยรับติดตั้งซ่อมแอร์แบบครบวงจรโดยทีมช่างที่มีประสบการณ์ และนอกจากนั้นบริษัท One Point Service Center จำกัด ยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นจำหน่ายทุกยี่ห้อ และเครื่องกรองน้ำพร้อมติดตั้ง และกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงคอยให้บริการ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ทุกเครื่องการันตีมีปัญหาบริการฟรี บริษัท One Point Service Center จำกัด ไม่แพงอย่างที่คิด รับสมัครหัวหน้าช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ รับสมัครผู้ช่วยช่างแอร์เพศชายหากมีประสบการณ์จะพิจารณาเป็นพิเศษ ทุกตำแหน่งมีสวัสดิการและค่าล่วงเวลาสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เดอะทริปเปิลโครงการบ้านที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างลงตัว โดดเด่นและหรูหราด้วยรูปแบบโมเดิร์นลอฟต์ออกแบบครบครันทุกฟังก์ชันในการใช้สอย สาม ห้องนอน สาม ทาวน์โฮม สาม ชั้น หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร ห้องน้ำมุมรับแขก และห้องครัวในตัว โดดเด่นเพิ่มความสมบูรณ์แบบของชีวิตคนเมือง ช็อปเฮาส์หน้ากว้าง สี่จุดเจ็ดศูนย์ เมตร และ สี่จุดสองศูนย์ เมตร เพียง หก แปลงเท่านั้น ให้ทุกการลงทุนของคุณเข้าถึงความสำเร็จเหนือใคร ด้วยทำเลใจกลางชุมชนติดถนนซอยสุขุมวิท หนึ่งร้อยสิบสาม การคมนาคมแสนสะดวกใกล้สถานีรถไฟฟ้าสำโรงและถนนศรีนครินทร์แวดล้อมด้วยชุมชนเมือง เพื่อให้บ้านและความสุขอยู่ในที่เดียวกัน ถ้าจะซื้อรถมือสองต้อง วี แปดแปด มีให้เลือกกว่า สองร้อย คัน การันตีท้าพิสูจน์เพราะเรา วี แปดแปด เป็นศูนย์รวมรถกระบะมากที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ รถทุกคันสวยสะดุดตาทั้งราคาและคุณภาพเหมือนใหม่ใช้งานได้เลย เรา วี แปดแปด รับซื้อแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกยี่ห้อ เปิดให้บริการกิ่งแก้วบางพลีติดกับปั๊มบางจาก ไม่เพียงเท่านั้น วี แปดแปด ยังมีบริการหลังการขายการันตีรถทุกคันที่ซื้อกับเรา ถูกดีสวยเด่นเน้นคุณภาพต้อง วี แปดแปด พิเศษสุดสำหรับลูกค้าปราการเคเบิลทีวี เพียงมาซื้อรถที่ วี แปดแปด รับส่วนลดพิเศษทันที สองหมื่น บาท เฉพาะลูกค้าปราการเคเบิลทีวีเท่านั้น ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ด เจ็ด
ครับกลับมาเบรกสองของรายการเรารั้วชุมชนครับซึ่งผมพาคุณผู้ชมมานั่งพูดคุยกับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเสาธงครับซึ่งท่านจะมาพูดถึงการเข้ามาสนับสนุนชุมชนแห่งนี้ ที่ผ่านมาชุมชนแห่งนี้เดิมเป็นยังไงแล้วก็ปัจจุบันเทศบาลเราให้การสนับสนุนยังไงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พูดถึงการเข้ามาสนับสนุนโครงการแปลงผัก
อือฮึ
ชุมชนเนี่ยครับ
ค่ะ โดยเอ่อ ความตั้งใจของท่านนายกประนอมนะคะ
ครับ
ที่จะเอ่อร่วมกันพัฒนาชุมชนของเรา ท่านนายกก็มีนโยบายให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งโดยการดูแลตัวเอง แล้วก็ได้เข้ามาสนับสนุนโครงการของ เอ่อของป้าหญิงนะคะ ที่ได้มีการจัดพืชผักสวนครัว แล้วก็ มีธนาคารขยะ
ครับ
ซึ่ง แล้วก็มีกิจกรรมในการเช่นการออกกำลังกายหรือว่าการ พัฒนาในด้านอื่นๆ ทางเทศบาลก็ให้สนับสนุนในด้านของพื้นที่
ครับ
นะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่ว่าชุมชนเนี่ย ให้เกิดความพอเพียง แล้วก็มีการแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะ
ปัจจุบันจาก เดิมทีเห็นบอกว่าตรงที่แห่งนี้เป็นที่รกร้างแต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นแปลงผัก ตัวอย่างแปลงผักสวนครัวรวมถึงสวนสุขภาพ ที่ทำให้เกิดประโยชน์กับคนในชุมชนแล้วก็กรรมการชุมชนเอง เทศบาลเรามองเห็นค่าตรงนี้ยังไงบ้าง
อือฮึก็ ประโยชน์นะคะ หรือว่าคุณค่าของสิ่งที่ชุมชนได้รับก็คือ เอ่อการร่วมมือกันของคนในชุมชนนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่ว่างให้มันเกิดประโยชน์
ครับ
และ อีก สำคัญเลยก็คือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยการปรับปรุงพื้นที่ โดยการใช้ สมุนไพรปลูกสมุนไพรเพื่อที่จะ เอามา อาจจะได้จำหน่ายกันในชุมชน
ครับ
หรือว่าได้แบ่งกันในชุมชน เพื่อเป็นการรวมรวมพลังกันนะคะ โดยการที่ให้คนในชุมชนได้มีส่วนร่วมนะคะ ในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
เรียกว่าได้ประโยชน์ทั้งคนในชุมชนแล้วก็รอบชุมชนที่ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ ในชุมชนแห่งนี้ เทศบาลมีชุมชนทั้งหมด สิบเจ็ดชุมชน
ใช่ค่ะ
เราถ้าชุมชนอื่นสนใจอยากจะเอาพื้นที่รกร้างในชุมชนอยากจะพัฒนาบ้าง อยากจะทำเช่นนี้บ้าง เราพร้อมที่เข้าไปสนับสนุนชุมชนนั้นๆไหม
อือฮึใช่ค่ะ เพราะว่าชุมชนของป้าหญิงนะคะ ก็เป็นชุมชนหนึ่งที่ เป็นต้นแบบนะคะสามารถเป็นชุมชนเป็นต้นแบบของชุมชนต่างๆได้เพราะว่ามันมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะการปลูกพืชสมุนไพรหรือแม้ว่าจะเป็นลานกีฬา
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าหากว่าชุมชนต่างๆอยากเข้ามาร่วม หรือเอาตัวอย่างนี้ไปทำก็เทศบาลเราก็ยินดีพร้อมที่จะสนับสนุนค่ะ
ครับ สุดท้ายฝากถึง พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล เราอยากเห็นพื้นที่เป็นสีเขียวอยากเห็นพื้นที่ สวยงามสะอาด มันทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องต้องได้รับความร่วมมือจาก ประชาชนในชุมชนแต่ละชุมชนด้วยเทศบาลมีอะไรอยากบอกคนในชุมชนไหมครับ
อือฮึ ก็อยากจะ บอกประชาสัมพันธ์นะคะว่า ชุมชนในเขตเทศบาลนะคะเป็นของทุกๆคน
ครับ
ก็อยากจะให้ช่วยกันนะคะรักษาความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งขยะ
ครับ
หรือการใช้สถานที่ต่างๆนะคะเพราะว่า เอ่อเราอยากให้เกิดความปลอดภัยสูงนะคะ
ครับ
คนในชุมชนบางทีมันมาจากหลายที่หลายทาง
ครับ
ก็อยากจะให้ร่วมมือกันนะคะในเรื่องของความสะอาดและความปลอดภัยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนสอดส่อง
ครับ
นะคะดูช่วยกันเป็นหูเป็นตา ค่ะ
ครับและนี่คือ ความเอ่อนี่คือส่วนหนึ่งของเทศบาลบางเสาธงที่เข้ามาสนับสนุนโครงการแล้วเทศบาลก็เน้นย้ำตลอดว่าครับว่าชุมชนโดยรอบในเขตเทศบาลสิบเจ็ดชุมชนชุมชนไหนที่อยากจะ เปลี่ยนผัน ที่รกร้างในชุมชนหันกลับมาใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับเทศบาลเพื่อ ขอจัดสรรงบประมาณหรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามาเพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ ประชาชนที่อยู่ในชุมชนนั้นๆเองก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลทั้งเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็จะหมดไปกลายเป็นชุมชนสีเขียวชุมชนตัวอย่างเหมือนอย่างชุมชนแห่งนี้สัปดาห์นี้หมดเวลาของรายการล้อรั้วชุมชนสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับชุมชนไหนหรือไปพบกับเรื่องราวอะไรตามต่อสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ขอบคุณผู้บริหารปราการเคเบิลทีวี ขอบคุณชุมชนสี่สิบตารางวาสายบีริมคลองขอบคุณเทศบาลตำบลบางเสาธงรวมถึงแฟนๆที่ติดตามรับชมรายการในสัปดาห์นี้ครับสวัสดีครับ